ป๊าด ຫຼີກໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ແມ່?
ຍ່າງໄປຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງໄປແມ່ນີ້ກໍໄດ້.
ໄປທາງໃດບັດນີ້ແມ່? ມີບ່ອນຫຼີກຢູ່ບໍ່? ວາຍ ວາຍ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ແລະ ທາງຕ່າງປະເທດເດີ. ມື້ນີ້ພາກັນມາຕະລຸຍທາງດົງໝາກແງວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມາຮອດແລ້ວເຫັນທາງເຂົ້າ ຄືເອົາລົດເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ສະບາຍດີ. ໂອ້ ທາງກໍຍາກ ຍາກແທ້
ກໍເລີຍວ່າໄດ້ຍ່າງເອົາ.
ຄັນວ່າບໍ່ມີວຽກ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄປເອົາແບ້ມາ ກໍບໍ່ມາ. ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄປເອົາແບ້ມາລ້ຽງອີກ ເພາະວ່າແບ້
ແບ້ເຮົາກຳລັງແບບອອກລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະມື້ນີ້ນະ ເຮົາຊິພາກັນມາເບິ່ງສະມາຊິກໃໝ່ເຮົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາເບິ່ງຈັກເທື່ອຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນໄດ້ເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກະແຈ້ງໄປ ໂອ້ ໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວໄດ໋ເນາະ ປະມານຊິເຂົ້າເດືອນແລ້ວ. ມາແລ້ວເຫັນທາງພີ່ນ້ອງ ສາວສຸກຫາຂີ່ລົດເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍວ່າຝາກລົດມໍເຕີໄຊໄວ້ຢູ່ເຮືອນແມ່ປ້າເພິ່ນທາງໜ້ານີ້ ກໍເລີຍວ່າຊິພາກັນຄ່ອຍໆຍ່າງເຂົ້າ. ແຕ່ນີ້ໄປກໍປະມານ 400-500 ແມັດພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ວ່າຂະໜາດວ່າຍ່າງເຂົ້າຍັງຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຂີ້ຕົມ <laughs> ມັນຕິດລອງເທົ້າ ມັນເປັນຂີ້ຕົມທີ່ແບບວ່າ ແບບມັນລື່ນນະ ຂີ່ມໍເຕີໄຊບໍ່ໄດ້ເລີຍ ລື່ນ. ຂະໜາດຕອນຂີ່ອອກມາແຕ່ທາງໜ້າໂຮງຮຽນເນາະ ສາວສຸກກໍພາແມ່ຫວາເພິ່ນເກືອບແບບລົດລົ້ມ ມໍເຕີໄຊລົ້ມແລ້ວ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາວ່າຊິລໍໃຫ້ຝົນເຊົາຕົກຈັ່ງຊິມາວ່າຊັ້ນ ລໍໄປລໍໄປ ມື້ໃດກະເວັ້ນວັນ ວັນເວັ້ນວັນ ກະຕົກມາອີກ ກະເລີຍວ່າບໍ່ແຫ້ງຈັກເທື່ອເນາະ. ກະເລີຍວ່າ ເອົ້າ ຄັນຊິລໍຝົນຕົກເລີຍກະຈັກບໍ່ຮູ້ມື້ໃດ ກະເລີຍວ່າມື້ນີ້ແດດອອກຕອນ 9 ໂມງ 10 ໂມງ ກະເລີຍວ່າພາກັນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ຍາກແຕ່ແຖວທາງນີ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ທາງເຂົ້າທາງນີ້ເດ້ນີ້ ບັດມາທາງນີ້ພັດບໍ່ຍາກເດ້ນີ້ເນາະແມ່.
ຈັ່ງວ່າ
ບໍ່ແມ່ນທາງນີ້ ຫາທາງພີ້.
ເອີ ຍາກທາງເຂົ້າພຸ້ນ ທາງຊອຍ.
ລົດຄລິກເຮົາພັດບໍ່ແມ່ນລົດສາຍລຸຍເນາະ ມັນລຸຍລົງຂີ້ຕົມພັດແຮ່ງຊິພັງໄປເຕັກ. ມາຮອດນີ້ພັດຂີ່ໄດ້ຢູ່ນີ້ເນາະແມ່. ຍາກແຕ່ແຖວທາງເຂົ້າຫັ້ນ ມັນເປັນຂີ້ຕົມດິນດາກ.
โอ้ทางในพู้นสิเป็นสวนยางเด้อพี่น้อง แล้วก็มีสวนอ้อยบ่โอ้มาพ้อสวนมะกล้วยงาวพุ่นพี่น้องกำลังงามกำลังแบบเป็นเครือ อันนี้ <laughs> ลุงแอเพิ่นฮ้องมา
จักสิมาเยี่ยมเนี่ยผลอยู่ตลอดกะว่าให้ขี้ตมแห้งก่อนว่ะบัดบ่แห้งจะเทื่อบัดฝนตกก็มาบัดนี้
ทักทายแล้ว <laughs> ลุงแอเพิ่นว่าบ่มาเยี่ยมมายามจักเทื่อ
โอ้ย
<laughs>
คาขี้ตมคาขี้ตมฝนตกก็มาบัดนี่บัดจากมันบ่ยากบ่ยากจักเทื่อ
พากันย่างเข้ามาเลยได้ลุงแอ
ปะรถแต่ทางบ่ได้นี่
สบายดีเด้อลุงแอเฮ็ดเพียง กวดขี้เหงื่อ แปลงทาง
นี่เปลี่ยนทาง
ป้านแม่มันต้น
โอ้ยปีหน้าจะเอาแนวมัน
นี่ยัง
ปีหน้าขอแนวนำเพิ่น
บ่มีลำมันต้นบ่เดือนห้าเดือนหกเขาบ่
โอ้ย
เอาเมื่อ
ได้เข้ามา
มาเอาไปจะมาเอา
ปลูก เอาเมื่อปลูกเพิ่มอีก
บ่ให้ดอกบ่เอาดอกลำต้น
ชวนไผนี่น่ะ
หลาย หลายขนาด
ส่วนหลาน
โอ้สวนหลานลุงเอเองนะเพิ่นแปลงทาง
ยามกันนี่แหละ พี่น้องกันนี่แหละ
แต่บ่ได้เข้ามาตั้งแต่เดือนหก
พี่น้องกันแล้วก็
บ่ได้
ผักตำลึงพี่น้องกำลังแตกยอด
ได้ก็ได้บ่ได้บ่มาได้หัวก็ได้ ได้จะทึกประโยชน์ในบ่เวียก
ได้ตัวเทิกบ่ลุงแอ
ได้จะทึกได้นั่น
โอ้ได้ตัวเทิก
หน้าเว้ยกันเฮ้ยเบิ่ง
ไปแม่ไปเบิ่งพี่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยรอดขึ้นแค่มา
โอ้ หญ้าหลายเนาะ
อันเสอ้ายมันได้ดองเดียวจังว่าบ่เยอะค่ะเด้
ก็พูดนำก็สิ่งท่านบัก
โอ
ผู้ก้อนนั่นแหละบักผู้ก้อนนั่น
้มันต้นเฮาบ่ได้มามันต้นนี่บ่ได้อืดลำมันนี่
ลำใหญ่ขนาดเลย
โอ้ยปลูกยังบ่ค่อยได้ค่อยเชียวให้
เกือบซ้ำแขนสาวสุก
เมียกูสบายดีนี่
เพิ่นเอ้า
ไปจะไปทาดไปรูปอยู่นี่
เอ้าเพิ่นเป็นหยังน้อบ่สบาย
ใช่เหตุเลย
เอ้า
ย่อยชุดลกกระหม่องนี่
เอ้าสบายดีล่ะ
สบายดี
มาวันนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วลุงเพิ่นก็เกี่ยวหญ้ามาไว้ให้งัวด้วยนี่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ว่าเป็นที่นักอันนี้
เจ๊ตกเลย
โดยแหละ
เอ้ย
เอาขนมน้ำไม่เท่าหวา
ผู้ใดอยู่ในหันคนละว่าจะอยู่
ลูกหลานหลายคนไม่ได้ตื่นมา
ลูกไผ่เหรอ
อึดเพียงกับกำ
โอ้พี่น้อง
แบ้ค่ะ
เงินเพิ่น
มันออกลูกอยู่เลยจะให้ไปเอาแบ้นะตาเลี้ยงเดี๋ยวนี้นะ
เงินน้อย
เขาเอาไปแล้วบ่
บ่มีคนเอา ว่าหลานว่าจะเอาเมื่อนะชาวแบ้เฮาก็ยังเหี่ยบดคอกมันว่าเอามาก็เอามาเฮาบ่หับประกันมันเหี่ยแบ้เฮาก็เหี่ย
บ่เป็นแล้วเขาสิตัวไปขายไปนั่น
เออ
ไปฮอดเขาขายไปแล้วเขาว่าเขาลักกันแล้วเด้บัด
เออ เอาไว้ที่เฮือนฮั่น
สบายดีแม่ป้า
เออบ่จ้อยแฮงเบิ่งลมไข้ด้วยบ่ได้
เอ้าเป็นจังใดเดี๋ยวนี้
เป็นเมื่อย
เป็นหยังบ่จักใจเหตุเดี๋ยวนี้
เป็นเมื่อย
แล้วจะบ่จักแนวเฮ็ดอยู่นี่
เอาเห็นตอนนั้นผัดแก้มตุ้ยเนาะ
ก็ตุ้ยแล้วหาก็ลงได้เป็นทิศนี่แหละเป็นทิศนี่แหละเห็น
ตุ้ยพี่ มาบ้านนี้ผัด จ่อยลงแล้ว
บ่ไหวแล้วก็บ่
เอาขึ้นไปละ
โอ้แม่ใหญ่
คือแม่ตอน
ไปธาตุ
สบายดีละ
น้ำมันแห้งโพดน้ำในธาตุน้ำของขึ้น
สบายดีแม่ลูกสบายดีสบายดี
เอาหนมนะไม่
หลายบ่ได้ไปบ่ได้
อันนี้ลูกไฟอันนี้น่ะ
เท่าเด้อ
ฮะลูกไผ่อย่างลูกชายเฮานี่ก็ได้
เออบดชองถาม
อันนี้ก็ลูกสาว
สิได้ผู้อันหัวโลดอันนั้นเลย
เด้อผู้น้ำแม่ไปน้ำแม่เมื่อกี้นี่
โอ้อยู่ในพวก
ไปเมื่อกี้
แม่มันบ่อยู่หั่นน่ะ
แม่ละนั่นน่ะ
ออกมาแล้วบ่แม่มันน่ะ
บ่ดี
บ่คนละคน
เออผู้น้อยนะบ่ยัง
คนละคนได้นี่คนละที่
เออผู้
ผู้ใหญ่น่ะยัง
อ้วนหัวโล้นหั่นนะผู้
เออ
หัว
น้อยๆอันนั้น
ใช่ไปใส่เมื่อกี้นี้ไปทางไหนล่ะ
ลงไปได้ไปนะแม่อุ้มไปกินนี่
ตอนไหน
หัว
ตัวหึงแท้ผมมาเยี่ยมมายามเมื่อบ้านบ่บ้านเก่าบ่
คิดว่าจะให้ขี้ตมแห้งก่อน
เออเหรอ
รถบ่แห้งจะเครือบัดนี้
ว่าถามอยู่ไอ้บอยใส่อีแม่หันจะเป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่อีแม่นั่น
อยู่ดีมีแห้งอยู่แม่ป้าเอ่ยว่าสิมา
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ได้เอื้อยว่ะ
ถามบอยบอยไปได้แม่
เมื่อใดผัดฝนตก
แม่นแม่นเลย
บอยที่จะโม้แล้วนี่บอย
ฝนตก
ผัดขี้ตมรถค่ะ
เป็นอย่างว่าอยู่เฮือนแล้ว
ถามนะผู้ใด
บ่ได้คาดไป
ถามทบอยเพิ่นมา
เออ
ลิ้นอยู่ป้าเพิ่นพอมืดแม่เลยไปคบกระถามล้าแม่ใหญ่เป็นอะไรอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
แสดงว่าโอ้ย
อยู่ไม่แห้งอยู่ได้เอื้อยว่ะ
ไปหาหมอจะไปธาตุผมน้ำขึ้นหลายเด่น้น้ำพอง
โอ น้ำขึ้นไป
ย่านน้ำ
มันไปบ่ได้เดี๋ยวจะ
บ่ได้ได้
ย่านไปอยู่
ไปธาตุไปยังเขามาเอาวัน
ย้าน
บ้านนี่ก็อา
โอ้เจ้าจะพา
ว่าจะ
มาเอา
ไปทาดพุ่นเนาะ
ไปมุกบ่พา
ไป
อยู่ใน
ไปย่านมันเหือปิ้นเหือคว่ำนั่นน่ะ
คือบ่ไปในอัน
ไปกวดเนาะ
เออจะไปกวดบ่ก็อยู่ซื่อบ่จักสาเหตุเมื่อยลงซื่อนี่
คลินิกอะนะบ่เป็นคลินิกนะ
กินข้าวกับบ่แซ่บบ่
บ่กินข้าวบ่ค่อยกินข้าวซัก
ห้องหมอ ห้องหมอลาวจีนอยู่สวรรค์หั่น
บ่กินข้าวบ่แซ่บกินหยัง
มีแต่แสนเดียวกวดเขาออกข่าววิทยุอะไรฮู้จัก บัดคู่โลกว่าแสนเดียว
ตำบิด
ลาว
ฮู้แล้วบ่
หัน
จีน
อันลาว
หูอยู่เคยไปอยู่ไปอยู่หังแต่บ่ได้ไปเข้าจะเชื่อนะหัน
ลาวจีน
ฮู้เพิ่นฮู้เบิดเพิ่นว่าเป็นโรคหยังก็ได้บ่ได้
บ่ได้ไป ไปแต่นั้นสมอง
ฮ้อนบ่อีล่ะ
แห้งได้ ป้าตัวเหงื่อแตกออกอย่างมานั่นนี่
เออบ่แล้วมัน
ผู้ไฟลง
แดดได้บ่เอา
เดี๋ยว
ในเฮ้ย
แล้วมัน
เฮาจอดรถอยู่เฮือนปากทาง
เอาพัดลมมาเสียบให้แม่แน่เฮ้ย
โอ้ยจอดไกลแท้
อ้าวมันขี้ตมค่ะได้เฮาขี่เข้ามาแล้วกลับออกไปอีก
แม่แล้ว
รถใหญ่บ่เดี๋ยวนี้
บ่แลรถจักรนี่แหละ
เดี๋ยวรถอีโก้ รถอีโก้แม่งามไปเด้อ
อัน จากมันเก่ามันก็เก่าในแก๊สละเครื่อง
สบาย
ย่าดอกแม่
เพิ่นผากมาให้มือสองแล้วอะไรเป็นนุ่งกันนุ่งพึ่งเบิ่งพึ่งเบิ่งลูกพึ่งเบิ่งพึ่งเบิ่งเครื่องเจ้า
ขอบใจละลายเลยขอบใจละลาย
มีดอกอะไรก็ยามได้ใช้แล้วไป
ก็เอา
ขอบใจ
บ่ได้นุ่ง
อันนี้แหละ
เด้อ
เกี่ยว
มีบ่เสื้อเด็กน้อยใช่ไหม
หญ้าเกี่ยวตองไป
มีเด็กน้อยก็มีทางลมมันก็บ่หลาย เอาให้แม่เจ้ายายให้ขนม
ใจละลายแม่ ขอบใจเด้อ
มีกาแฟน้ำให้ลุงแอไว้ต้มส่งกิน
อันนั้นพับตา
โอ้ยเมื่อย
พับตากึบๆไปตัวนั้นเลย
จักแนวเฮ็ดแล้วข้อยก็จนไป
ตัวใดเป็นตะนุ่งตะนุ่งเอามันเก่าน้ำแก๊สบ่มีคนนุ่ง
ปัวปิ้นกัน ไปซิโนไปสวรรค์ไปกวดบ่มีพยานหยัง
เออเพิ่งเบิ่งเสื้อน้อยก็มีลูก
ไปกวดบ่มีพยานหยังเอาหมอมาเป่ามาพ่นคือเก่า
อ่า ส่งมวย
เอาให้พ่อเจ้านุ่ง
อะไรเพิ่นพากมาให้ก็เก็บไว้เก็บไว้
แม่
เสือใหญ่ลุงเอนี่
ผู้นั้นเลยผู้หาก็ออกมาหนุ่มเกี่ยวหญ้า
บ่โอ้
อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่น
นี่เด้
คันมีส่งแล้วเอาส่งให้ในแม่เอ้ย
บอกมานะมองไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
อันนี้
ไปส่งพอได้เพิ่นนุ่งไปเกี่ยวหญ้า
โอ้โดย
กินแล้วก็ออกได้ฮะได้กินหญ้าอิ่มในที่นอนเอาไปเล็มนั่นนี้
เกี่ยวหญ้าก็พอ เนี่ยเอามา เอาจักไปตัดแล้วก็ให้ร้านสุกเขามาให้
เด้อีละก็ใส่ตัวนี้
พอดีเสือน้อยจ้ะฮะ
นั่งลงแน่ถึงไม่ใหญ่ให้นั่งลงยืนนั่นกว่า
<laughs> ปากคือแดงแท้ทาสติ๊กบ่ละ
เอาไปกันหาเกี้ยวเก็บหญ้าน้ำอ้ายให้งัวแต่เช้า
หึทาสติ๊กบ่อีละทาสติ๊กบ่
เคี้ยวหมากบ่รู้
บ่ใช่สติ๊ก
โอ้ทาสติ๊ก
เด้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 มาเลยเด้
<laughs> มาแล้วพูดน้อยๆนะ
เออเด้สบายดี
อ๋อ
ที่ได้หัวแล้วรถอ่ะนะ
บ่แม่นอันนี้
เออ
เด้
บักอันนี้ลูกที่
เด้เอาสบายดีเพิ่น
อ้วน
ปลูกให้
นะลูก
ขึ้นละ
ไว้ที่เพิ่นเล่นลูกอ่ะ
สบายดีละ
ยังงัวบ่แม่
มาแต่ไสเลี้ยงงัวบ่
เกี่ยวหญ้าแต่เป็นตัดหญ้าเนาะอ้าย
เกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้มาแต่เกี่ยวหญ้าตัดหญ้า
เอาตัดหญ้าแล้วเพิ่นถึงเอารถไปชุกเอา
ฮันเด้ละใส่เลยเจ้าค่ะ สีแดงค่ะลองใส่เบิ่งดูหนาวเมื่อกี้นี้จมหนาวค่ะ หนาวบ่ฮ้อนโอ้ฮ้อน
ฮ้อนแล้วเดี๋ยวนี้นะเออ
ฮ้อนบ่แม่นหนาว
โอ้อันนั้นปากว่าบ่เป็นอย่างเนาะ
โอ้ยเกี้ยงคืออย่างนี้แม่เอ้ยอย่าไปละหอดยามเว้า
อันนั้นว่าบ่เอาขนมให้เพิ่นกินเอาขนมเพิ่นกิน
มันได้คน
บัดเว้ากว่าเกี้ยงมาลอยมาลอยคือเพียงนี้
กันน้องขนมค่ะ
เด้
หุ่งบางอย่างกันพรุ่งนี้ตำมันเมาเด้อบอกเขาเมาเด้อ
โอ้มังหุ่งเรางามเนาะแม่เนาะ
หุ่งหลายทั้งรอบเพื่อนนี่ที่หุ่ง
พูดทางหลังบ้านก็หลาย
อ้อมๆเลย
จะหุ่งทั้งรอบข้างเลยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ดิน
ยากว่ายังบอกเขามาเอารถเขามาเอา
ดินดาวยัง
ดินเฮาผัดปลูกบ่เป็น
ปลูกบ่ได้
พูดทางหลังบ้าน
เนาะบวมน้ำ
เออปลูกบ่ได้นะ
หลาย
นี่บอกมาเอาบอกว่าน้อยๆต่ำๆจะเกินนะเม็ด
งัว
ไอ้ละ
พากระปุกขึ้นไปมีแต่หุ่ง
เออตั้งเป็นอะไรอันนี้ค่ะ
ย่างเลยมีแต่หุ่งอ่ะ
ปลูกยังบ่ได้มากอันเอิ้นพอได้ปลูกมาห้องกัน
โอ้ยอย่ามาเอาเด้อแม่
เฮา
พูดทางหลังบ้านให้หลายสี่กกหากก
ยังได้ ต้องกินรถหุ่งอยู่นี่นะ
อ๋อต้นมังหุ่ง
หากระปุกปีนะบอกว่า
ต้นมะละกอพี่น้องเบิ่ง ต้นมะนาวลุงเอ หน่วยใหญ่ขนาดเป็นหมาก เป็นพัวอยู่เพิ่นว่ากินเบิดปีต้นเดียวนี่ เป็นดอกอยู่ก็มีเนาะ ต้นมังหุ่งเต็มเลย หมาก ป๊าดพี่น้อง
ค่อยกินนะแม่
เอามังหุ่งฝากอีก
ตะกี้หันชื่อ
นี่แหละผมจะยากตะกี้มันบ่มีแค่พอกาบมัน
เออแม่นั่นแหละ
พยศบุญนะ
<laughs>
แต่มีเราบ่ยาก
แม่นความลุงเอเพิ่นว่า
เก็บมันหักเด้อ
นี่เฮิงก็ได้มาเฮิงเลยทีนี้ก็เฮิงนะ
โอ้ เต็มอยู่เนาะแม่เนาะ
หลังบ้านให้ขับถูก
ซักลักละมัดเด้อที่ใดมาก
ยันฮักขนาด
ข้างหลังบ้านให้ขับคนก็ผูกนะผูก
ว้านแม่ไปเบิ่ง
มันจะมาหุ้ง
อันนี้
ต้นมะเขียบก็มี
เฮ้ย
โอ้นี่เด้ ต้นมังหุงลุงเอเต็มเลยพี่น้อง สูงต้นละ4 เมตรพุ่นเนาะ ป้าแม่สูงขนาดต้นมังหุงเรา พี่น้องเข้ามาฮอด คองัวแล้ว โตอันจอมขาวๆเลยบ่
อันนั้นแค่แม่นางอันนั้นแค่แม่เก้าบ่จะจื้อได้บัด
ตัวนี้เลยแม่
เด้แม่นางพี่
พี่น้องสมาชิกใหม่เฮาคือตัวนี้ นี่นี่
บ่ได้ใช้เชือกแล้วลากไปได้
มอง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  อันนี้แม่ใหญ่เฮาพี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่ตัวนี้แหละเพิ่นได้ลูกตัวนี้ออกมาเนาะ ได้งัวเทิกคือหยอกกันนะ นี่จะแม่ลูกเพิ่นนี่ นี่นี่
อันนี้ฮะ
นี่ งัว
ป่านนี้เราค่อยลง
ใหญ่ไวเนาะ งัวเทิกพี่น้องจอมขาวใหญ่เลย
ค่อยก็เรียกว่าเดินนี่หน่อยนึงสนุกเบิ่งฉันมัน
ฮะ
นั่นมันก็ทำอ้ายยำหลาย
แม่อันนี้ก็แม่แล้วว่าโตเฮามาตอนน่ะ
นั่นแหละมานะแม่
มอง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  ที่เฮาอันเอาน้องงัวเพิ่นกินนะตัวนี้แหละที่เพิ่นได้
นี่ตัวนี้น้องงัวกินนี่
บ่อันมันได้อยู่เฮือนเฮาเผาเอาน้ำแม่เพิ่นตัวนั้นตัวนี้แหละ ได้ตอนนั้นน้อยๆใหญ่แล้วพี่น้องมาวันนี้มองมองมอง มองมองมอง เฮ้ยพี่น้องอ้าว
แค่กินยา
แดงกระยามัน
นี่เด้ ใหญ่ขึ้นขนาดงัวเทิกตุ้ยอุ้ยลุยเลย ตันๆเลยแม่หมานแต่งัวเทิกเฮาส่วงนี่ ได้ตอนนั้น ที่สาวซุกเฝ้าเอาน้องงัวค่ะ ตัวนี้ มาแล้ว มารอบนี้ได้ตัวนั้นพี่น้องตัวเทิก คือกันเลยหมานแต่ตัวเทิกเนาะแม่เนาะส่วงนี่โอ้ <laughs> มองมองมองแลมโบแม่บ้าเพิ่นเอิญค่ะไปแล้ว สมาชิกใหม่เฮา งัวที่ลุงแอเพิ่นเลี้ยงไว้ อันให้ข้าเจ้านะพี่น้อง ข้าเจ้าเอามาฝากเลี้ยง ประมาณนี้เลยเนาะ ตัวนี้นี่ยังจื่อสาวซุกอยู่บ่ จับได้อยู่ได้เมื่อกี้นี่มอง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  มอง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 ที่ได้ออกมาแล้วจอมขาวๆ จอมขาวหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
ใต้ยาอุดยุงให้บ่ได้ยาดอก
แล้วมีหางขาวน้ำพี่น้องนี่เด้ ນີ້ເພິ່ນໄປຢູ່ໃກ້ແມ່ເພິ່ນແລ້ວ. ສີຄືດຽວກັບແມ່ເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ສີແບບດຳໆໂຕນໆ. ນີ້ແມ່ນາງໃຫຍ່ ເພິ່ນໄດ້ໂຕນີ້ອອກມາ. ນີ້ງົວເຮົາໂຕນີ້ ໂຕນີ້ເປັນແມ່ຂອງໂຕແດງນັ້ນ. ກິນຫຍ້າອີ່ມແລ້ວ. ເບິ່ງບ່ອນທີ່ລຸງແອເພິ່ນລ້ຽງງົວເນາະພີ່ນ້ອງ ອ້ອມໄວ້ປະມານນີ້ເລີຍ. ເຮົາມາເຫັນສະມາຊິກໃໝ່ເຮົາແລ້ວກະຊື່ນອົກຊື່ນໃຈເນາະ <laughs> ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫຍ່ໆ ອ້ວນທ້ວນສົມບູນເລີຍ ໄດ້ໂຕເຖິກອີກແລ້ວ. ໂຕນີ້ກະງົວເຮົາກຳລັງກິນນົມຢູ່ ກິນນົມແມ່ ຍັງບໍ່ອອກນົມຢູ່. ໂອ້ ໃຫຍ່ປານນີ້ຍັງບໍ່ອອກນົມພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນະ ງົວເຖິກໃໝ່ເຮົານີ້ ເລີ່ມເລັມຫຍ້າເປັນແລ້ວ. ສະມາຊິກໃໝ່ ອ້ວນທ້ວນເນາະ ໄດ້ພໍໄດ້ໂຕເຖິກ ສີດຳຄືແມ່ເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງດົນ ມາບາດນີ້ພາກັນຕື່ນຕາວ່າໂຕໃດເປັນໂຕໃດ. <laughs> ໃນສວນມັນເກົ່າ ດິນພີ່ນ້ອງລຸງແອ ເພິ່ນໃຫ້ລ້ຽງງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ກະດິ່ງໃຫ້ ເວລາເພິ່ນອອກໄປໃສກໍຈະໄດ້ຍິນສຽງກະດິ່ງ ເຮົາກໍນຳຖືກເນາະ. ທາງຫຼັງຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢາກໃຫ້ລຸງແອເພິ່ນເອົາແບ້ມາລ້ຽງຢູ່ໃນແຖວທາງຫຼັງນີ້ແຫຼະ ຫຍ້າຫຼາຍ. ໄປໄດ້ແມ່ ຈື່ລະງົວ. <laughs> ໃຫຍ່ແລ້ວເນາະແມ່ ເດືອນປາຍເນາະ. ກິນຫຍ້າ ເລັມຫຍ້າເປັນເລີຍ ເຫັນບໍ່? ຈອມຂາວໆໃຫຍ່ໆອະ. ຈອບຂະໜາດແມ່ເພິ່ນ. <laughs> ດີໃຈໄດ້ສະມາຊິກໃໝ່. ເຮົາເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນລ້ຽງຈຳນວນສີ່ໂຕ ບາດນີ້ຄອດລູກມາແລ້ວກໍພໍດີເປັນຫ້າໂຕເນາະແມ່ເນາະ. ມີຫ້າໂຕແລ້ວ ຮອດປະມານເພິ່ນລ້ຽງໄປ 4-5 ປີ ຈຶ່ງວ່າກັນໃໝ່ວ່າງົວໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວຈຶ່ງແບ່ງກັນເນາະແມ່ເນາະ ລູກມັນ.
ໂອ້ ໄດ້ໝາກຫຸ່ງເພີ່ມມາຕຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຸງແອເອົາໝາກຫຸ່ງໃຫ້ສາມໜ່ວຍເລີຍ ຫິ້ວໜັກເລີຍບາດນີ້.
ເມືອເນາະບາດນີ້ເນາະ ເມືອເດີ.
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີແມ່ເດີ ເອົາໝາກຫຸ່ງໃຫ້ ແລ້ວຈັ່ງມາຫຼິ້ນນຳໃໝ່ ມາຢ້ຽມຢາມໃໝ່. <laughs> ຂອບໃຈຫຼາຍເດີຫຼາຍເດີ ປີນໝາກຫຸ່ງໃຫ້. ຍ່າງເອົາແລ້ວ ພໍມີບ່ອນຫຼີກຢູ່ນະແມ່ເນາະ. ກໍໜໍ່ໄມ້ອັນໄຜ່ກິມຊຸງເດ້ນີ້ແມ່.
ไผ่กิมซุง จักตอกบ่ได้แม่เพิ่นว่า
ไม้ที่บ้านจักตอกได้
ไปบาดนี้สิฮอดแล้วบ่อนเฮาฝากรถไว้ เบิ่งสาวสุกบ่มีทางหลีกพี่น้อง สาวสุกก็เลยย่าง ยามฝนไปยากมายากพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้มาเบิ่งงัวเดือนปลาย คันว่าฝนบ่ตกอันนั้นหา เฮามาเบิ่งตั้งแต่มื้อเพิ่นได้ ตอนนี้สาวสุกก็ย่างออกมาฮอดบ่อนเฮาฝากรถจักรไว้แล้วพี่น้อง หิ้วหมากหุ่งมาหนักเติบ 2-3 กิโลเลย ตอนที่ว่างัวเฮาได้ลูกเนาะพี่น้อง ลุงแอเพิ่นก็บ่ได้ลืมเนาะ เพิ่นก็แบ่งน้องงัวหาไปให้กิน แม่เพิ่นก็ได้กินถ้วยหนึ่ง ใหญ่เติบเนาะ ถึงว่าเฮาสิมาบ่ได้ <laughs> เพราะว่ามันขี้ตมแบบนี้แหละพี่น้อง สาวสุกก็ขอบใจแม่ป้าเพิ่นเรียบร้อยแล้วที่ว่ามาขอฝากรถไว้เนาะพี่น้อง สาวสุกก็สิเมือบ้านแล้วบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง แม่หวาก็ยืนท่าอยู่แคมทางแล้ว <laughs> สบายดี บ๊ายบาย